ครับผมก็กลับมารับชมกันต่อนะครับ หลังจากที่ไปดูรถเกี่ยวข้าว จมมาแล้ว
เออน่าจะทำพีเซอร์
กลับมานี่เขาลงเทรลเลอร์เสร็จเรียบร้อยครับ
ตั้งโมอ่ะ
แล้วก็เอารถแมคโครเนี่ยดันตูดมา
บอกเฮอ
ข้าวโอ้ยมัน
หลบ หลบข้างทางก่อน เพื่อไม่ให้กีดขวางการจราจร ทางทีมงานครับ ทางทีมงานรถเกี่ยวข้าวแล้วก็ทีมงานรถแมคโครเนี่ยกำลังแก้ไขอยู่ โดยจะถอดสายไป ซื้อใหม่
ไหน ได้ลูกลูกมาด้วย
เสี่ยหนิงของเราครับหนุ่งหนิง ตัวใหญ่ๆ ล่ำๆ มุดเข้าไปถอดครับ
นั่นยุสได้มาตัวกบาล เดี๋ยวมันตัวกบาลอะไรเนี่ย
คำไหม ครับนักมวย นักมวยนี้
พี่พี่บิ๊กบอกว่านักมวยหนิงเขา ใช่
มือเมื่อ
ทีมงานเสี่ยแม็กครับสอจริตลำเมื่อก่อนเป็นสายมันกระสังตอนนี้เป็นสอจริตลำไปแล้ว สอจริตลำนี่เป็นตระกูลใหญ่นะครับ ของบ้านหนองตะเสกกระสังบุรีรัมย์ครับ
ตี
น่าเจริญ และเจริญตุ้ย ตุ้ยนั่น
วันนี้เสี่ยแม็กไม่ได้มาส่งตัวแทนมา หนุ่งหนิงเสี่ยกุ้ง เสี่ยตั้มนะครับ ทีมงานรถแมคโคร จะมากู้รถเกี่ยวข้าวแต่ว่าตอนนี้กู้เทรลเลอร์ตัวเองก่อนครับ พิกัดนะครับบ้านโนนไทย ตำบลลำดวนกระสังบุรีรัมย์ครับ
ว่าอยู่ตัวอย่างต้อง มาเตียงงานวันหยุดเลย
นุงดิงของเราก็จะตัวใหญ่หน่อยครับเพราะฉะนั้นก็จะ ค่อนข้างลำบากในการขยับตัวครับผม วันนี้ เอฟ ซี ให้กำลังใจนุงหนิงครับ
ไปที่ไหนพังที่นั่น
ไปงานบุญก็ไปพังอยู่งานบุญใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปงานบุญก็พังงานบุญนะ
ไปช่วยบ้านไฟไหม้ก็ไปซ่อมรถตัวเองครับลุงหนิง ผมว่าต้องมีใครจำได้สักคนล่ะ
ทางรอเลย
ตอนนั้นเกียร์ค้างนะครับ เมื่อครั้งที่ไปช่วย คุณยายอะไรน่าจำชื่อไม่ได้อยู่บ้าน กระสังสามัคคี ที่ห้วยลาดบุรีรัมย์
ไอ้กุ้งไอ้นี่ต้องกลับบ้านเลย จะนับจะไปดึงพี่มึงคิดมึงว่าสิดึงอะไร
บนยมให้ยมให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้นุ่งหนิงนะครับมุดลงไปใต้ท้องแล้วครับ
มึงสิมามุดหยังตอนนี้
สุดยอดมากเลยครับ ผู้ชายคนนี้
ชอบมากเลยที่แคบ
ใครได้ไปเป็นผัวนี่รับรองครับ
อ๋อ สะเทือนถึงตับ
ทั้งวันทั้งคืนแน่นอนครับ
ๆนี่มือครับ
นุ่งหนิงเนี่ยต้องดูแลทั้งวันทั้งคืน
เข้าไม่เข้าออกไม่ออก
เอาเอาสำลีไหม
ไม่มีวันหยุด
ออกมาแล้วครับ
เติมไม่นอน บัดแต่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่ง
อาทิตย์น่าจะง่าย
นี่แหละครับสายเล็ก
ที่เป็นไอ้
นิ่งสายใหญ่ไม่ถึงบอก
ๆสายคาร์ดนะครับสายน้ำมันคาร์ด
ลม
เย้
จริงๆ
ไปตรงไหนต่อกัน
อันนี้วิกเยอะอันนี้ครบเหมือนกี้
ก็เดี๋ยวรอไปซื้ออะไรนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่าร้านจะปิดหรือเปล่าไม่รู้ เทศกาลด้วย รถเสียช่วงเทศกาลนี่มันรู้สึกจะทำใจยากมากๆนะครับ
เอาแล้วมันก็เสียอารมณ์คนขับด้วย กินเหล้าก็ไม่ถึง
ปฏิบัตินู่น
เดี๋ยวคอยติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับผม
เออ
เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ